ด้วยสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อระบบการจัดการเรียนการสอนของไทยในทุกระดับชั้น ทำให้สถานศึกษาต้องถูกปิดไปด้วย เพื่อลดช่องทางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ขณะที่รัฐบาลได้ออกประกาศและมีมาตรการเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส โดยห้ามการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนและสถาบันการศึกษาทุกประเภท เพื่อการจัดการเรียนการสอน การสอบ ฝึกอบรม หรือการทำกิจกรรมใดๆ ที่มีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก เว้นแต่เป็นการดำเนินการสื่อสารแบบทางไกล หรือด้วยวิธีอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้โรงเรียนวัดวังยาง มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไป และมีความสอดคล้องกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงได้สร้างนวัตกรรมเพื่อให้ผู้เรียนได้ทั้งความรู้และเรียนรู้อย่างสนุกสนานและมีความสุข ข้าพเจ้าได้สร้างแบบทดสอบก่อนเรียนเป็นแบบทดสอบการอ่านและการเขียนตามคำบอก ข้าพเจ้ายังได้สร้างคลิปการร้องเพลงเพื่อให้นักเรียนช่วยจำการออกเสียงของตัวอักษรได้ดีขึ้น
Hello guys สวัสดีจ้าวันนี้ครูน้ำหวานจะพานักเรียนมาร้องเพลงตัวดีกันค่ะ See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a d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 . See me play upon my drum.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาร้องเพลงภาษาอังกฤษตัว D นะครับ โอเค พร้อมแล้ว ไปเลย มาเร็วหนึ่งสองสาม See me play on my drum, playing long the lots of fun, da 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 da. See me play on my drum. แต่ตอนนี้เป็นตา ตามันซึ่งเป็นเสียงกลองไปชมกันเลยวู้อีกทีโอเคนะครับ มาลองกันต่อ See me play on my drum, playing on the lots of fun, da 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 da. See me play on my drum.
Hello guys, how have you been doing? สบายดีกันไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการสอนคลิป Jolly Phonics Group five ซึ่งจะมีเสียงตัว Z W N V U และก็ U นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปดูที่เสียงแรกกันเลย สำหรับเสียงแรกนะคะ ก็จะเป็นเสียงตัว Z นักเรียนลองออกเสียงสิคะ ตัว Z Z Z เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงนะคะ จากคลิปวิดีโอที่คุณครูจะให้นักเรียนดูต่อไปนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนบอกซิว่าในเสียงที่มีตัว Z ออกเสียงยังไง และมีคำศัพท์ว่าอะไรบ้าง
นอกจากนั้น ข้าพเจ้ายังได้สร้างชุดฝึกทักษะการอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษตามแนว Jolly Phonics โดยให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำ จากนั้นให้นักเรียนฝึกเขียนตัวอักษรและการสะกดคำจากชุดฝึกการอ่านและการเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
A vet's adventure time.
เมื่อนักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำศัพท์จากที่เรียนมา แล้ว
One day at noon,
นักเรียนจะสามารถเรียนรู้ประโยคการสื่อสาร
a vet wore a wig in the wigwam.
จากคำศัพท์ที่ได้เรียนมาผ่านนิทาน ซึ่งสามารถ
He drove a van to visit the zoo on the moon.
ฝึกพูด ได้ทุกที่ทุกเวลา
The road was zigzag. The wheel was swollen and bang! He wept and whimpered beside a well with many webs. He heard the wind rang and rang. He stopped and started to sing songs of spring. He saw a king swim in the brook. The king was sinking, and he tried to help him. The vet shook him. The king winked his eye and his wings came out. He gave his wings to the vet. The vet danged his boot twice. The wings were vivid. It took him to the zoo on the moon safely.
A vet saw a pink sick zebra. It belonged to him. He shook a plunk and his pink zebra took it one spoon. A zebra got well. A vet was happy too. A vet woke up. He found himself slept on his book. The end.
A, A, T, at, A, T, sat.
A I it it S I T sit. P I T pit. P A T pat. T A P. Tap. T I P tip.
M E N men. M E N man. M I meat. P I M him.
S I T sit. I T it. S P A T spat. P A N pan. T A P tap. P A T pat. T A
K A T cat. K I P kip. P I K pig. S A
เมื่อทำการทดสอบหลังเรียน
K sack.
ผลปรากฏว่า นักเรียนมีทักษะการอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น